ในขณะที่ผมยืนประจันหน้ากับไอ้งาแหลมแต่มันกลับหยุดกึกนิ่งขึงดังกำลังงง ผมเห็นดังนั้นก็ยิ่งได้ใจ ของขึ้นเลือดเดือดเต็มขั้นอะดรีนาลีนสูบฉีดเต็มที่ ตวาดสำทับเข้าไปอีกคำรบ ถ้ามึงไม่ไปนะกูจะล้มเอางามึงไปขายกูจะผ่าท้องมึงเอาเครื่องในมึงมาย่างกินไป มีน่าเชื่อว่าจะได้ผล ช้างใหญ่ตัวนั้นพับหูไปมาอยู่ครู่ก็ชูงวงส่งเสียงร้องแล้วหันหลังเย้ากลับเข้าป่าไป เสียงไม้หักโผงผางห่างออกไปไกลทุกทีที่สุดก็เงียบสนิท หมอ พรานสะดุยเรียกเขย่าแขนผมจนได้สติเท่านั้นเองก็ทรุดหวบเข่าอ่อนเมื่อครู่ผมทำอะไรลงไป ที่อยู่ตรงหน้ามันช้างป่าที่มันพร้อมจะเหยียบผมให้จมดินหาใช่หมาน้อยแมวน้อยเสียเมื่อไหร่ผีหาซาตานตัวไหนเข้าสิงให้ผมกระทำเช่นนั้นลงไปคนอื่นๆทยอยปีนกลับลงมา แล้วต่างคนก็ต่างตบไหล่ปลาบปลื้มกับความเก่งกาจของผม แต่จะมีใครเล่าล่วงรู้ว่า มันเป็นเพียงความบ้าดีเดือด จากอาการเจ็บแผลบและโมโห เราไม่คิดกลับไปยังแคมป์พักอีกจนกว่าจะเช้า แม้จะเห็นอยู่ไม่ไกล แต่ใจก็ไม่กล้าพอพรานสะดุยว่าสัตว์ป่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มันฉลาดมันรู้เท่าทันกลโกง และบางครั้งมันก็เป็นพวกชอบใช้กลโกงเสียเอง หากเราทะเลอะทะล่ากลับไปยังแคมป์พัก อาจถึงแก่อวสานก็เป็นไปได้ แกแนะนำให้ปีนกลับขึ้นไป พักอยู่บนชะง่อนหินนั้นจะดีกว่า อีกไม่นานก็จะเห็นแสงตะวัน ฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่สูงอันปลอดภัยไว้จะดีที่สุด อย่างน้อยก็พอจะวางใจให้หลับตาพักกายได้บ้าง แต่ดังเคราะห์ซ้ำกรรมซัด รูวัดซึ่งปีนอยู่ตำแหน่งกลางๆดันไปคว้าเอางูเข้าให้ มันคงตกใจและฉกเข้าที่แขนขวา เจ้าตัวเองก็ตกใจไม่แพ้กัน เผลอปล่อยมือหลุดล่วงลงหินผาสูงเกือบสามเมตรจะไปไหนเสีย เมื่อตกกระแทกพื้นในท่าตะแคง กระดูกแขนของเขาหักรอบฟังดูหน้าบาดเสียว ซึ่งก็ดันเป็นแขนข้างขวาข้างเดียวกันอีกด้วย ยิ่งผมพอได้เปิดดูบาดแผลที่ต้นแขนขวา ตามที่เจ้าตัวบอกก็ยิ่งร้อนใจใหญ่ จุดเล็กๆสองจุดห่างกันสักสองข้อนิ้วบอกได้เป็นอย่างดีว่าเขาถูกงูพิษชนิดใดชนิดหนึ่งฉกเข้าแล้วสำขนาดตัวยังไม่ใช่น้อยๆอีกด้วย ส่วนจุดที่หักนั้นเป็นช่วงท้องแขนกระดูกหักออกจากกันดันหนังปูดปนจนแขนผิดรูป พรานสะดุยและพวกของผู้กองปราบ พยายามส่องไฟหางูตัวบัดซบตัวนั้นแต่ก็ไร้วี่แววของมันเสียแล้ว เอายังไงดีหมอ เซรุ่มอะไรก็ไม่ติดมาสิด้วย ถึงจะเอาติดมา แต่ไม่รู้ว่างูชนิดใดกัด มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกผู้กอง เอาอย่างนี้ ขันชะเนาะเหนือปากแผลไว้ก่อน พรานก่อไฟให้ผมด้วยด่วนเลย แล้วผู้กอง ผมขอยืมมีดของคุณที ทุกอย่างต้องทำแข่งกับเวลา หน้าครูวัดซีดเผือดลงเรื่อยๆ หาใช่เพราะพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ แต่เพราะเขากลัวตายจนยากจะควบคุมสติ ผมล้างมีดของผู้กองปราบด้วยน้ำดื่ม เช็ดให้แห้งด้วยผ้า ซึ่งคิดว่าสะอาดที่สุด ก่อนจะพาดมันลงกับถ่านแดงๆ เพื่อฆ่าเชื้ออีกครั้ง เจ็บหน่อยนะครู แต่ขอเชื่อผมเถอะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ กูจะได้ไปเที่ยวเมืองผีแน่ๆ เอาเลยหมอ เอาเลย ถ้ามันช่วยผมได้ ผู้กอง ขอบุหรี่ผมที ครูวัดตอบ พร้อมกับหันไปขอบุหรี่ผู้กองปราบ เขาอาจควันเข้าปอดสองสามครั้ง แล้วพยักหน้าเป็นสัญญาณว่าพร้อมแล้ว ผมจะรดปลายมีดลงบนแขนขวาของเขา ปลายแหลมอันคมกริบเฉือนเถือเปิดเนื้อหนัง คาบระหว่างรอยกัดทั้งสองจุด เลือดสดๆทะลักไหลออกมาตามปลายมีด เสียงครูวัดคางออกมาดังขึ้น และดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับอาการชักแขนกลับ แต่ยังพยายามฝืนเอาไว้ด้วยตัวเอง เมื่อปากแผลกว้างมากพอ ผมกดมือทั้งสองข้างบีบเค้นเลือด ให้ไหลออกมาจนเปรอะเลอะไปทั่ว เอาจนให้มั่นใจว่า พิษของงูเจ้ากรรม ถูกคัดออกมาจากตัวจนหมด ไม่ก็เหลือตกค้างอยู่น้อยที่สุดจึงหยุด กำลังหันรีหันขวาง เพราะนึกขึ้นได้ว่ากระเป๋าเป้ของผมซึ่งในนั้น มีเครื่องมือปฐมพยาบาลที่แคมป์ก็ปรากฏว่าพรานสะดุย ซึ่งไม่รู้ว่ากลับไปเอาตั้งแต่เมื่อไหร่ ยื่นมันมาตรงหน้าให้ผม ผมไม่รอช้า เร่งใช้แม็กเย็บแผลสมานผิวหนังที่ถูกกรีดเข้าหากัน ป้ายเบตาดินและปิดทับด้วยผ้าปิดแผลอีกชั้น เพื่อป้องกันเชื้อโรค ต่อมาก็ประกบท่อนไม้ขนาดพอเหมาะ เข้าที่ท้องแขน พันให้แน่นพอสมควรด้วยผ้าก๊อซแบบยืด ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ฮ่า เอาล่ะ รอดตายแล้วครู ขอเอาชื่อของหมอเป็นประกัน ครูวัดยิ้มแห้งครางออกมาว่า ถ้าได้บรันดีสักอึกสองอึกคงดีไม่น้อย ทันใดนั้นพลทหารโย่งก็เอ่ยถามขึ้นเสียงแผ่ว เหล้าขาวได้ไหมครับครู ผมพกมาด้วย ไม่ได้ ผมแย้งขึ้นทันที อย่างน้อยก็ในตอนนี้ รอสักชั่วโมงก่อนเถอะครับ ดูว่าอาการของครูเขาไม่น่าห่วง ถึงเวลานั้นจะจีบพอให้เลือดลมเดินผมก็ไม่ห้าม ผมบอกเสียงเฉียบขาด หันเป็นล้างมีดคืนให้ผู้กองปราบ เสร็จแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งกอดเขาด้วยใจห่อเหี่ยว นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันหนอ ความตายมาเยือนพวกเราครั้งแล้วครั้งเล่า จนผมชักจะเหลืออด แอบคิดพยองไปว่า ยามนี้ถ้ามีศีรษะผีตะเคียนโผล่มาแล้วล่ะก็ ผมจะเหนียวคอลงมาถามให้รู้แล้วรู้รอดว่า จะเอายังไง จะเอาผมไปให้ได้เลยใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนั้น จะไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาทำไม แต่จนแล้วจนรอด เวลาหลังจากนั้น จนกระทั่งรุ่งสาง ก็ไม่เกิดเรื่องอะไรน่าหวาดเสียวขึ้นอีกมีบ้างที่เสียงกิ่งไม้หักผงผังแว่วอยู่ไกลๆช้างป่าตัวนั้นมันคงยังไม่ไปไหนกระมังแต่มันก็ไม่กล้าบุกเข้ามาอีกซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี อาการจากพิษของครูวัดไม่มีอะไรน่ากลัวแต่อาการปวดหนึบจนหน้าเหยแกเพราะกระดูกหักกลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังซดข้าวต้มกับเกลือจนอิ่มพอแล้ว ผมจ่ายยาแก้อักเสบและยาแก้ปวดให้ครูวัดเพื่อบรรเทาอาการกำชับเขาว่าผมมีมอร์ฟินติดมาอยู่หากยาแก้ปวดเอาไม่อยู่รีบบอกผมแล้วจะฉีดให้แต่หลังจากนั้นต้องหยุดพักยั้งขบวนกันก่อน ไม่เป็นไรครับหมอ เราจะมัวรั้งรออยู่ตรงนี้อีกไม่ได้แล้ว เรื่องแขนผมเอาไว้รักษาหลังถึงบ้านเสือลีก็ยังได้ เราออกเดินทางกันเลยเถอะครับ มัวแต่กังวลนั่นนี่ ประเดี๋ยวได้ถึงเอาปีหน้ากันพอดี ครูวัดว่าด้วยวาจากล้าสายตาแกร่ง เสร็จแล้วฝืนเหวี่ยงกระเป๋าเป้ขึ้นบ่าด้วยแขนเพียงข้างเดียว ผมดูออกว่าการขยับเขยื้อนนั้นทำให้เขาเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย แต่จิตใจที่ไม่ย่อท้อของเขาทำเอาจนผมขนลุก นี่หรือความแข็งแกร่งของสิ่งที่เรียกว่าอุดมการณ์ มิน่าเชื่อว่าตลอดหกชั่วโมงในการเดินเท้าไต่ขึ้นเขาเนิน ผมไม่ได้ยินเสียงบ่นจากปากของครูวัดเลยสักแอะ แม้สีหน้าจะสื่อถึงความเจ็บปวดแสนสาหัส แต่เขากลับกัดฟันทนได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อถึงเวลาปลงของนั่งพักหุงหาอาหาร ผมซึ่งเป็นหมอจึงขอทำตามหน้าที่ อือหือครู นี่มันอักเสบแล้วนะครู จะมีน้ำอดน้ำทนผมก็นับถืออยู่แต่ก็ต้องรู้ตัวเองว่า เจ็บปวดยังไงก็ต้องเรียกให้ผมดูไม่ใช่เก็บงำปิดเอาไว้แบบนี้ ปล่อยไว้ไปเดี๋ยวได้ตัดแขนทิ้งเท่านั้นเอง อยากเป็นครูแขนด้วนหรือไง ขอโทษทีเถอะครับหมอ เพียงแต่ผมไม่อยากให้ตัวเองเป็นภาระ อยากให้ทางภารกิจที่ผู้กองกับลูกน้องเขารับมา เสร็จสิ้นโดยไวเท่านั้นเอง แต่ถ้าครูหรือหมอมาตายเสียกลางป่า ภารกิจของพวกผม ก็จบไม่สวยเหมือนกันนะครับ ยังไงรบกวนหมอดูแลครูเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถ้ามันจำเป็นต้องพัก ก็บอกเลยไม่ต้องกังวล พรานสะดุยที่หลังจากสั่งให้ปงของนั่งพัก ก็หายตัวไปพักใหญ่ ที่สุดก็กลับมาพร้อมสมุนไพรในมือกำหนึ่ง มาถึงก็นั่งบดกับหินเอาน้ำพรมจนชุ่มเสร็จแล้วก็กวักมือเรียกครูวัด และผมให้เข้าไปหา พอกให้แกหน่อยหมอสมุนไพรน่ะมีแต่ของดีๆทั้งนั้น พอกให้ทั่ว แล้วพันผ้าปิดไว้ให้รอบ คลายปวดได้ชะงัดนัก ครูวัดมีท่าทีแคลงใจ แต่ตัวผมในยามนี้ไม่มีเลยสักนิด อะไรก็ตามที่พรานสดุยว่าดี ผมก็พร้อมจะยอมรับว่าดีโดยไม่มีข้อกังขา หลังจากจัดการธุระกับครูวัดเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาอาหาร ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ ถูกจัดให้เขาไปอีกหนึ่งชุด แล้วต่างก็พากันเอนกายพักผ่อนนอนกลางวัน พรานสะดุยบอกว่าเหลือระยะเวลาอีกเพียงไม่ถึงครึ่งแล้ว อย่างช้าคงไม่เกินพรุ่งนี้สายก็ถึง คราวนี้ที่พักของเรา เป็นยอดเขาลูกหนึ่งซึ่งมองลงไปด้านล่าง จะเห็นหลืบเขาเขียวขจีจากใบไผ่ที่เรียงรายแทรกตัวหนาทึบ ผมลองชะเง้อมองหาทางลง ก็ต้องเสียววาบในท้องน้อยเพราะเบื้องหน้าของผมห่างออกไปเพียง สองสาม เมตรเศษ เป็นแผ่นผาตัดตรงลงสู่เบื้องล่าง หากพลาดพลั้งทะเลอะทะล่าเดินตรงไปนั้น มีหวังได้ล่อนเป็นกระหังลงกระแทกพื้นเบื้องล่าง ร่างแหลกเหลวอย่างไม่ต้องสงสัย ที่นั่นเขาเรียกกันว่า หุบหมาหอน หุบหมาหอน ทำไมเรียกแบบนั้นล่ะพัน ที่นั่นผีเฮี้ยนอีกหรือ ผมถามด้วยความสนใจ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องได้รู้เองนั่นละหมอ ต่อให้ออกเดินทางตอนนี้ อย่างดีก็คงลงถึงตีนเขา ซึ่งยังอยู่ในเขตหุบหมาหอนอยู่ดีนั่นล่ะ เอาเอา เอนหลังเสียเถอะหมอ สักชั่วโมงเราจะออกเดินทางกันแล้ว เพียงเท่านั้นเองที่พรานสะดุยบอก ก่อนจะเอนหลังนอนราบกับพื้นดิน หนุนย่ามแทนหมอน ไม่กี่นาทีเท่านั้นเสียงโครนแผ่วๆเป็นจังหวะก็แว่วมาอย่างสม่ำเสมอ ผมละคิดอิจฉาในความหลับง่ายตื่นไวของเขานักเชียว ตัวเราเสียอีกเล่าถึงจะเหนื่อยแสนเหนื่อยง่วงแสนง่วงปานใด แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆกลับหลับไม่ลงเสียอย่างนั้น แต่ครั้งนี้กลับไม่เป็นเช่นที่ผ่านมา อาจเป็นด้วยตลอดทั้งคืนนั้นผมไม่ได้หลับเลยสักงีบพอหัวแมะลงกับเป้ก็มีอันผลอยหลับไปแทบจะในทันทีเช่นกัน และผมก็ได้ฝัน ฝันถึงเรื่องราวแปลกประหลาด ฝันถึงสิ่งที่ผมไม่เคยคำนึงถึง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการก่อเกิดความฝัน ผมฝันเห็นชายชราผมหงอกขาว เช่นเดียวกันกับชุดสีขาวที่เขาใส่ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาจะมาเตือนภัย และเขายังบอกอีกว่า หนึ่งในคณะเราต้องตายในการเดินทางครั้งนี้ สำเนียงป่าที่แว่วระงมอยู่รอบด้าน พลันเงียบลงแทบจะในทันทีทันใด ชายชราชุดขาวค่อยๆกระย่องกระแย่งเดินเข้ามาหาผม แรกทีเดียวผมยังคิดว่า ตัวเองนอนหนุนเป้แต่กลับไม่ใช่ มันกลับกลายเป็นว่าขณะนั้น ตัวผมนั่งอยู่บนผืนหญ้า รอบตัวเป็นป่าโปร่ง ผลิดอกออกใบแปลกตา ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน และก็มั่นใจว่าคงไม่มีใครเคยเห็นแน่ๆยกตัวอย่างเช่นต้นที่อยู่ใกล้มือสุดทางขวา ผลของมันแลดูคล้ายมะม่วงแต่เป็นสีม่วงจริงๆซ้ำยังใสจนมองทะลุ เห็นอีกฝั่งได้อย่างไม่น่าเชื่อ และขนาดผลนั้นก็ไม่ปกติ กระมังซักผ้าใบย่อมๆยังเล็กกว่าเสียด้วยกระมัง หากจะกะเอาจากสายตาคร่าวๆ หรือจะเป็นพวงองุ่นที่เถาเลื้อยผูกกันเป็นซุ้มแต่ผลกลับเป็นสีทองอร่ามเท่ากำปั้น และยังมีผลไม้อื่นๆอีกนานาชนิด เรียกได้ว่าต้นไม้ทุกต้นที่ขึ้นอยู่ตรงนั้น ล้วนมีดอกมีผลไม่เว้น ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นอะไรเท่านั้นเอง นี่ยังไม่รวมพวกสิงสาราสัตว์ที่มีลักษณะทางกายภาพผิดแผกแปลกประหลาด ไปจากสัตว์ใดๆที่มีอยู่บนโลก ช้างที่มีเล็บเท้าทั้งสี่ข้างแหลมคม และส่วนหางกลับเหมือนปลา เสือโคร่งที่ลายทั้งตัวขนดขดเป็นลายกนก ขนเป็นสีทองคาดขาว นกที่ไม่รู้ว่าเป็นนกชนิดใด ตัวใหญ่เท่านกกระจอกเทศแต่บินได้ ซ้ำยังส่งเสียงแหลมใสกังวาน บินโฉบผ่านไปมา พาเอากลิ่นหอมเอียนๆมาปะทะจมูก และยังมีอีกนานาชนิด ที่ผมยากจะใช้ความรู้จำแนกได้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใด เมื่อผมสังเกตจุดที่ตัวเองนั่งดีๆ ก็พบว่าผืนหญ้า ซึ่งแผ่ขยายไปไกลสุดลูกหูลูกตารอบด้าน มันไม่ได้มีสีเขียว แต่กลับสลับเป็นสีเลื่อมรุ้งระยิบงามตา ไม่เคยพบละสิ <laughs> มันก็ไม่แปลกหรอก ภพภูมิของมนุษย์ ไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้ ภพภูมิมนุษย์ หมายความว่ายังไง ผมตายแล้วหรือ ทันทีที่ได้ยินคำถามของผม ชายชราตรงหน้าระเบิดเสียงหัวเราะด้วยความขบขัน แต่มันกลับแฝงไปด้วยพลังอำนาจ จนผมขนลุกไม่ยอมหยุด ยังยัง เจ้ายังไม่ตาย เออละหนอ มนุษย์นี่เป็นสิ่งเข้าใจง่ายเสียจริง กริ่งเกรงกับความตายนักหนา ถ้าถ้านี่ไม่ใช่โลกหลังความตาย แล้วผมอยู่ที่ไหน แล้วคุณเป็นใคร ชายชราคนนั้นไม่ตอบ เพียงแต่ยิ้มน้อยๆมองผมราวผู้ใหญ่สักคนเอ็นดูลูกหลาน ที่ถามคำถามง่ายๆ จากความไม่เรียงสา เขาค้อมตัวลงมาจนหน้าของเรา อยู่ห่างกันเพียงสองคืบไม่ขาดไม่เกิน ก็อย่างที่ข้าบอกไป ข้าคือเจ้าป่า จะมาเตือนให้เจ้ารู้ว่า หนทางข้างหน้าที่พวกเจ้าจะต้องผ่านพบคือความสูญเสีย ก่อนจะพากันไปถึงจุดปลายทาง จะต้องมีหนึ่งชีวิต เขาหยุดพูดแล้วยกมือขวาขึ้นถือเทียนไขเล่มหนึ่งซึ่งเปลวเทียนลุกเต้นเร่า ก่อนจะเป่าให้มันผรึบดับลง ดับลงเช่นเปลวเทียนนี้ หมอ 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 หมอตื่นเถอะ ล้างหน้าล้างตาจิบกาแฟเราจะเดินทางกันต่อแล้ว พรานสะดุยร้องเรียกสะกิดปลุก นั่นเองผมถึงได้รู้ว่า ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่มันเป็นฝันที่สร้างความกังวลให้ผมอยู่ไม่น้อย สิ่งที่ฝังอยู่ในหัวไม่ใช่สภาพแวดล้อม ที่สวยสดงดงามดังเทพนิยาย แต่มันเป็นคำพูดของชายชราที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขานั้นเองต่างหากเล่า คำพูดที่ย้ำถึงสองครั้งสองครา ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งในคณะของเรา เสียชีวิตจากการเดินทางครั้งนี้ พราน พรานเชื่อเรื่องความฝันไหม ทุกคนที่นั่งล้อมจิบกาแฟ และสนทนาสัพเพเหระอยู่หยุดกึก เงียบกริบมองผมเป็นตาเดียว สายตาของพรานสะดุย เป็นการสื่อให้เห็นถึงคำถามอย่างชัดเจน พรานเชื่อเรื่องความฝันไหม ผมถามย้ำอีกครั้ง ก็แล้วแต่นะหมอ บางครั้งฝันมันก็เป็นลางบอกเหตุได้ แต่บางครั้งมันก็เป็นเพราะเรากินมาก จึงฝันไปทั่วที่ทั่วแดน จะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้ หรือจะให้ปักใจตั้งเอาเป็นจริงเป็นจังก็ไม่ได้อีก เพราะชื่อมันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นความฝัน เอาสั้นๆง่ายๆเลยพราน ตกลงพรานเชื่อไหม ผมเริ่มมีน้ำโห อะไรกันหมอ ทำไมอยู่ๆมาถามแบบนี้ แล้วผู้กองล่ะ หรือจะเป็นครูวัด พวกคุณเองก็ด้วย ผมมองไปทางสามพลทหาร พวกคุณเชื่อเรื่องความฝันไหม ทุกคนเหลือบมองหน้ากัน แล้วตอบผมด้วยอาการอ่อนใจ ยกเว้นก็แต่พลทหารโย่ง ซึ่งปกติเป็นคนพูดน้อย สำหรับผมผมเชื่อนะ ผมให้ค่าความฝันนั้น ว่าอาจเป็นลางบอกเหตุที่เราเชื่อถือได้ ทุกคนเปลี่ยนให้เขาเป็นเป้าสายตาในทันที พูดหาอะไรวะ ทำอย่างกับมึงเคยเจอเรื่องอะไรทำนองนี้ไปได้ พลทหารจอยว่า เออ กูเคยเจอ ทุกคนเงียบกริบในทันที แม้แต่ตัวผมเองก็ตาม พลทหารโย่งถอนใจหน้านิ่งตามวิสัย ก่อนจะเริ่มเปิดปากเล่าว่า เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อสนิทใจว่า ความฝันบางอย่างเป็นลางบอกเหตุได้ เกิดขึ้นเมื่อตอนเขาอายุได้สิบห้าปี ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม และเขารอจะขึ้นชั้นม.ปลาย บ้านของเขาทำอาชีพเกษตรกรรม ตัวเขาซึ่งเป็นลูกโทน ถูกปลูกฝังตั้งแต่จำความได้ ต้องขยันทำมาหากิน หากสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสุจริต ที่ทำแล้วได้เงินทองมาใช้จ่าย เขาจะต้องทำ แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานคืออายุที่เหมาะสมด้วย มันก็ไม่พ้นอย่างอื่นไปได้ นอกจากหาปูหาปลาตามท้องไร่ท้องนา ดังเช่นชาวบ้านแถบนั้นกระทำ คืนหนึ่ง หลังจากฝนหาใหญ่ ที่ตกลงมาไม่ลืมหูลืมตาตลอดทั้งวัน มาขาดช่วงเอาตอนค่ำ พลทหารโย่งแบกตะข้องคาดไฟฉาย เดินเลี้ยวออกจากบ้านไป โดยไม่ต้องมีใครสั่ง ที่น่าแปลกคือตลอดเวลาที่เดินส่องกบหาเขียดนั้น เขาง่วงเหงาหาวเรี่ยราดไปตามทาง เรียกว่าแทบจะทุกห้านาทีเลยก็ว่าได้ ทำไมมันง่วงขนาดนี้วะ พลทหารโย่งบ่นอุบกับตัวเอง ที่สุดเมื่อร่างกายมันร้องเรียกหานิทารม พลทหารโย่งจึงตัดสินใจ เดินตรงไปยังเถียงนาร้างของตาฉุน สถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครผ่านเท่าใดนัก ผู้เป็นเจ้าของลาโลกไปได้หลายปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดเสียอีก พ่อแม่เขาห้ามกันนักกันหนาว่าอย่าได้เฉียดเข้าใกล้ที่แห่งนี้ แต่กลับไม่บอกเหตุผล ซึ่งความจริงมันก็เดาได้ไม่ยาก คงไม่พ้นเรื่องผีสางนั้นกระมัง ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผี ไปถึงก็ไต่กระไดขึ้นไป ทิ้งตัวลงนอนแล้วล่องสู่ห้วงหลับไหลไปอย่างง่ายดาย ท่ามกลางบรรยากาศของค่ำคืนที่เย็นเฉียบเพราะฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมา พลทหารโย่งฝันไปว่า มีชายชราคนหนึ่งเดินท่อมๆลัดเลาะมาตามคันแทนา พอมาถึงก็เห็นพลทหารโย่ง นอนอยู่ก็ตวาดด้วยอาการไม่พอใจ มึงมานอนที่กูทำไม ออกไป ไม่ว่าเปล่า ชายชราคนนั้นไต่กระไดขึ้นมา ขวาหมับจับข้อเท้าของเขา แล้วก็ออกแรงกระชากลากจนตัวเขาไถไปกับพื้นไม้สับฝาก ชายคนนั้นลากพลทหารโย่งลงจากเถียงนา ไม่อาทรเลยว่าความสูงของมันไม่ใช่น้อยๆเขาลากกระชากเหวี่ยงพลทหารโย่ง จนร่วงกระแทกพื้นทั้งเจ็บทั้งจุก ไอเด็กเวร นี่มันที่ของกู เสือกมานอนโดยไม่ขอ กูจะเอามึงมาอยู่ด้วยเสีย ไม่พูดเปล่า ชายคนนั้นพุ่งเข้ามาค้อมร่างของพลทหารโย่งเอาไว้ บีบคอของเขาอย่างแรง จนเขาหายใจไม่ออก จวนเจียนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นั่นคือผีจะเอามึงไปอยู่ด้วย ผีเจ้าของเถียงนาจะฆ่ามึงไม่ใช่หรือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฝันเป็นลางบอกเหตุวะ มึงก็ฟังให้จบก่อนสิวะ จะขัดเพื่อ พลทหารโย่งหันไปว่าให้พลทหารสมพงษ์เมื่อเขาถูกขัดขึ้น นั่นเองอีกฝ่ายจึงพยักหน้าเงึกเป็นสัญญาณให้เล่าต่อ กูเกือบจะตายอยู่แล้ว ดีว่าพ่อกูมาช่วยไว้ เขาบอกว่าพ่อของเขาเที่ยวตามหาเขาตั้งแต่หัวค่ำเพราะย่าที่เผลอหลับทับตะวันฝันแปลก ฝันว่าปู่ซึ่งเสียไปนานหลายปีแล้วเดินเข้ามาหาที่บ้านพร้อมกับพลทหารโย่ง ที่เดินตามกันมาหน้านิ่งไร้อารมณ์ ปู่นั่งลงข้างที่นอน กล่าวด้วยใบหน้าเศร้าหมอง บอกว่าจะมารับตัวพลทหารโย่งไปนะ ถึงเวลาต้องไปแล้ว พลทหารโย่งหมดวารกรรมที่จะอยู่บนโลกนี้แล้ว เสร็จแล้วก็ลุกขึ้น หันหลังแล้วจูงมือพลทหารโย่งเดินลงเรือนไป ย่าของพลทหารโย่งสะดุ้งตื่น น้ำตารื้นเอาตอนเกือบสามทุ่ม แล้วร้องเรียกหาพลทหารโย่งด้วยความเป็นห่วง พอรู้ตัวว่า พลทหารโย่งไม่อยู่ ออกไปจับกบตั้งแต่หัวค่ำ ก็ปล่อยโฮบอกให้พ่อรีบตามหาก่อนจะสายเกินไป ตัวผู้เป็นพ่อของพลทหารโย่งแม้จะแปลกใจ แต่ก็เร่งลงเรือนออกตามหาลูกชายเพียงคนเดียวทันที ลองถ้าแม่เอ่ยปากทั้งน้ำตาว่า รีบตามหาก่อนจะสายเกิน นั่นแสดงว่าย่อมไม่ใช่เรื่องดีแน่ แต่จนแล้วจนรอด ก็ตามหาตัวพลทหารโย่งไม่พบ ถามชาวบ้านที่ออกส่องไฟหากบก็ไม่มีใครเห็น ที่สุดก็นึกขึ้นได้ว่า มีเพียงสถานที่เดียวเท่านั้นที่อาจพบตัว แม้จะยังไม่มั่นใจ เพราะกำชับพลทหารโย่งบ่อยว่าอย่าเข้าไปยังเถียงนาของตาฉุนแต่เวลานี้ตามหาไปทั่วทุกที่แล้วไม่พบ จะลองไปที่นั่นก็ไม่เสียหาย ไม่พบก็แล้วไป แต่ถ้าพบก็ถือว่าดีแล้วก็เป็นอย่างที่พ่อเขาสงสัยจริงๆ พลทหารโย่งอยู่ที่เถียงนาของตาฉุนจริงๆและกำลังจะสิ้นใจเอาจริงๆเสียด้วย สาเหตุเนื่องจากเวลานั้นพลทหารโย่งนอนตาเหลือกใบหน้าเยเก อยู่ใต้ซากปรักหักพังเถียงนาที่คงพังด้วยแรงพายุ เสาต้นเท่าขาคนพาดทับคอ เป็นเหตุให้การหายใจเป็นไปอย่างไม่สะดวก จัดการรื้อซากเหล่านั้น พาลูกชายออกมาจากกองไม้ได้ ก็เร่งปฐมพยาบาลจนได้สติ พลทหารโย่งเมื่อเห็นหน้าพ่อ ก็ร้องไห้โฮบอกว่า ตนถูกใครไม่รู้ตวาดด่า และลากลงจากเถียงนา ซ้ำยังบีบคอกะเอาให้ตายอีกด้วย ทันใดนั้นสายฟ้าเกิดแลบแปลบอยู่ไกลๆยังผลให้เขาเห็นเงาของใครคนหนึ่ง ยืนมองอยู่ข้างหลังพ่อของตนด้วยความไม่พอใจ ใบหน้าทะมึงถึงนั้น เป็นคนเดียวกันกับ ที่เขาเห็นในความฝันไม่ผิดแน่ ชายคนนั้นหันหลังกลับ เดินบ่นออกไปอย่างหัวเสีย แล้วพลทหารโย่งก็ถึงแก่การหมดสติไปในบันดล มาฟื้นคืนสติยามสายของวันหนึ่งหลังจากนั้นเป็นอาทิตย์ พ่อแม่และย่าที่นั่งอยู่ข้างที่นอน ต่างก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ เขามารู้ภายหลังว่าตนเองหลับสนิทสกิดไม่ตื่นหลังจากวันนั้น นอนแน่นิ่งหายใจแผ่วๆไม่ได้กินดื่มเป็นอาทิตย์ สำชีพจรยังอ่อนจนหมอชาวบ้านที่ครอบครัวตามมารักษา สายหน้าบอกเศร้าให้ทำใจ พ่อกับแม่เกือบจะตัดใจแล้วถ้าไม่ใช่เพราะย่าอีกนั่นล่ะ ที่บอกว่าเขาต้องฟื้นแน่ เพราะเมื่อคืนขณะที่นอนเฝ้าหลานนางฝันอีก คราวนี้ฝันเห็นปู่พลทหารโย่ง เดินจูงมือเขากลับเข้ามา พร้อมบอกว่าพามาส่ง พลทหารโย่งไม่ต้องไปแล้ว บอกเพียงเท่านั้นก็สะดุ้งตื่น กูมั่นใจว่า ยังไงไอ้โยงก็ต้องรอด ย่าของพลทหารโย่งบอกด้วยเสียงแน่วแน่ แต่สายตากลับตรงกันข้ามกับคำพูดอย่างสิ้นเชิง แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อพลทหารโย่งที่หมอบอกว่า ยังไงก็ไม่น่ารอด รอเพียงเวลาหัวใจหยุดเต้น กลับฟื้นคืนสติขึ้นมาอย่างที่เห็น อ๋อ นี่สรุปมันเป็นเรื่องของย่ามึง ย่ามึงฝันว่าปู่มึงจะเอาไปอยู่ด้วย เลยทำให้พ่อมึงไปช่วยมึงเอาไว้ทันว่างั้นเถอะ พลทหารสมพงษ์ถาม พลทหารโย่งพยักหน้า โห ไอโยงเอ้ยไอโยง จากที่กูฟังฟังดู มันเป็นเพราะความบังเอิญหรือเปล่าวะ กูก็นึกว่ามันจะเป็นเรื่องแบบมึงฝันเห็นนู่นนี่นั่น อย่างฟันหน้าหักแล้วเสียญาติผู้ใหญ่อะไรเทียกนั้นซะอีก มันก็คือคือกันนั่นแหละ พลทหารโย่งเถียง ก็ถ้ากูไม่ฝันแบบนั้น กูก็คงตายห่าไม่ได้มานั่งให้มึงจิกกัดอยู่กลางป่าแบบนี้แล้ว พอพอพอเลิกเถียงกันเสียที ว่าแต่คุณหมอเถอะ ไหนลองบอกมาหน่อยว่าอยู่ดีๆทำไมถามแบบนั้น ผมนิ่งไปครู่ คิดทบทวนกลับไปกลับมาว่าควรจะบอกออกไปไหม จนกระทั่งผู้กองปราบถามย้ำอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาเอง เริ่มจะมีน้ำโหขึ้นมาแล้วเช่นกัน ว่ายังไงล่ะหมอ อ่าคือเมื่อตอนที่ผมนอน เมื่อครู่นี้นะ ผมฝัน ฝันว่ามีชายแก่นุ่งขาวมาบอกว่า เขาเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วเขายังบอกอีกว่า เอ่อหนึ่งในพวกเราจะต้องตาย ในการเดินทางครั้งนี้ ความเงียบแผ่ซ่านครอบงำวงสนทนากับเราอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนมีสีหน้าไม่สู้ดีอย่างเห็นได้ชัด ผมนึกประหลาดใจ ที่ไม่มีใครสักคนเลยจะเอ่ยปากตำหนิผมว่า มันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่ทุกคนกลับทำทีเหมือนเชื่อแบบสนิทใจ โดยไม่ต้องบังคับขู่เข็นกันเสียอย่างนั้น อย่างไรก็ดี การสนทนาของเราก็จบลงเพียงแค่นั้น พรานสะดุยออกปากเร่งเร้าให้การเดินทางเริ่มต้นขึ้นในทันที เหตุผลคือหากเป็นไปได้เขาอยากจะนำคณะให้ออกจากเขตหุบหมาหอนด้านล่างหรือไม่ก็อยู่ไปปลาย รอยต่อกับป่าด้านนอกก็ยังดี อาการของครูวัดเองแม้จะดูหนักหนาแต่เจ้าตัวไม่ยอมตกเป็นปัญหา เมื่อรับรู้ถึงความต้องการของพรานชรา เขาไม่ปีปากบนเลยสักคำ อาจมีบ้างที่ทำซีดปากทำหน้าเยแกแต่มันก็มีเพียงเท่านั้น หลังจากพากันไต่ลงดอยด้วยความเร่งรีบ ชั่วโมงต่อมา เราก็ลงมาถึงยังเบื้องล่าง อากาศที่ตอนแรกถ่ายเทหายใจได้สะดวกแต่ร้อนอบอ้าว กลับเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกหายใจไม่เต็มปอด เนื่องจากพื้นดินถูกปกคลุมไปด้วยใบไผ่ชื้น ซึ่งตัวผมนึกไม่ถึงเลยว่ามันจะต้องทับถมกันนานสักเพียงไหน จึงพากันกักเก็บน้ำค้างจนเน่าเหม็นได้ถึงเพียงนี้ สองถึงสามครั้งที่คณะของเราต้องหยุดชะงัก เพราะถูกขัดขวางด้วยงูจงอางขนาดใหญ่ ความยาวผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าเมตร ซึ่งนั่นต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรานสะดุยที่เป็นคนไล่มันไป อย่างหนึ่งที่ผมนึกสงสัยคือ มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า มีใครพบงูจงอางติดต่อกันถึงสามตัว ในช่วงเวลาเพียงสองชั่วโมง ถ้าเร่งเดินได้แบบนี้ ก่อนตะวันชิงพลบ เราหลุดจากหุบหมาหอนได้แน่ๆ พรานสะดุยว่าโดยไม่หันกลับมายังคงใบหน้าบุกตะลุยย่ำไปบนใบไผ่เน่า คำพูดเมื่อตอนก่อนจะนอนของแก ก้องสะท้อนอยู่ในสำนึกของผม ชนิดสลัดไม่ยอมหลุด ทำไมจึงถูกเรียกว่าหุบหมาหอน ประเดี๋ยวคืนนี้ก็ได้รู้เอง เพราะอย่างไรเสีย ก็คงหนีไม่พ้นจากหุบนี้ไปได้ในวันนี้ ใจผมอยากจะถามเหลือเกินว่า พรานจะเร่งอะไรขนาดนั้น ในเมื่อยังไงก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้อยู่แล้ว ทำไมไม่ลดการเร่งรีบลงเสียหน่อยแล้วหาที่ปลงของพักกันให้รู้แล้วรู้รอด ใช่อยู่เองว่าตัวผมเหน็ดเหนื่อยจนต้องหายใจทางปากช่วย แต่ที่ห่วงจริงๆคืออาการของครูวัดต่างหาก ถึงเจ้าตัวจะไม่พูดแต่ผมก็รู้ดี ตอนนี้ความเจ็บปวด คงแล่นพร่านไปทั่วทั้งแขนแล้วกระมัง นี่ครู ไม่เป็นไรครับหมอ การสื่อสารของผมถูกขัดจังหวะโดยเจ้าตัว ผมยังไหว อย่างที่บอกไปหลายครั้งนั่นแหละครับ ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ผมจะบอกเอง แล้วเขาก็เร่งฝีเท้าตามพรานสะดุยไปติดๆแสดงออกถึงสปิริตที่ตัวเขายึดมั่นถือมั่นให้ประจักษ์แก่สายตา